สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura นะคะ มาพบกับพี่แตงกวากันแล้ว ใช่แล้วค่ะพิกัดนี้เรากำลังอยู่กับพี่เป็ดเหลือง หรือรถเป็ดเหลืองนั่นเอง เนื่องจากพี่ทำซ่อนเงื่อนเพื่อนริษยา มีฉากวัดค่ะ ก็เลยมาพิกัดนี้อยู่บ่อยๆ จึงเจอคอนเทนต์นี้โดยบังเอิญ ไปดูความลับกันเลย ก่อนอื่นวาร์ปไปที่จุดอื่นก่อนค่ะ เสร็จแล้วกด next time เลื่อนวันเวลาไปประมาณวันที่สี่ค่ะ ขออนุญาตตัดภาพไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เป็นเวลาตีสองของวันที่สี่แล้วค่ะ กลับไปยังจุดเดิมเพื่อดูพี่เป็ด มาลุ้นมากเลย และนี่ค่ะ อ้าวดูเหมือนว่ารถเป็ดหายไป ใครเอาพี่เป็ดเราไปคะเนี่ย ไม่นะ มันต้องมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ณจุดนี้แง่แง่ใครให้คำตอบพี่แตงกวาได้บ้างคะ ว่ารถเป็ดหายไปไหนอะ รู้สึกว่าพี่จะร้อนในอีกแล้วค่ะ แต่ก็ยังทำตอนเดียวจบมาให้ดูนะ ไม่ต้องกังวล เอฟ ซี ดั้งเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะ และสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ถ้าชอบก็อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งช่อง แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ